2 1
สวัสดีครับ
ครับพวกเรานะครับดูมันดิ Gen 3 ครับผม
อุ้ย
วันนี้อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่มาสัมภาษณ์พวกเราในวันนี้ตอนนี้นะครับกับ fan meeting ของ Gen 3 ในกรุงเทพนะครับ ก็จริงๆตกใจมาก เพราะว่าเยอะมากจริง
ใช่พี่ๆมา
จริง
ๆ คือเราก็ไม่คิดว่าจะมากเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณในความเอ็นดูนะครับ พวกเราก็ Gen 3 ก็ยังเหมือนแบบ
เด็กน้อย
เพิ่งลืมตาแรกเกิดเลยอะเนาะ
โอ้ย
เราพุ่งตรงจากโรงพยาบาลมาที่ห้องแต่งหน้าวันนี้เพื่อขึ้น
จริงปะเนี่ย
fan meeting เลยครับ
เก่งนิดนึงประโยคเมื่อกี้ต้องหันไปหาเก่งนิดนึง
แรกเกิด
แรกเกิดครับ
ครับผม
ใช่ครับก็ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนเอ็นดูกัน แล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ครับ
หนูอยู่กันมากี่ปีแล้ว ที่อยู่ด้วยกัน
อุ้ย
กี่ปีแล้วอะ
Gen 3ประมาณ
2 ปีอะสองประมาณ2 ปีครับ
2 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เป็นไง
ก็รู้สึกว่าทุกคนใน Gen 3 โตขึ้นเยอะมาก
ใช่
คือแบบจากตอนแรกนี่คือยังอ้อแออ้อแออยู่อะ
เอาไอ้ยังไงเอาไอ้ยังไง
เอาไอ้ยังไงเอาไอ้ยังไง
ยังไงยังไงยังไง
ตอนนี้หนูไม่อ้อแอแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่น่าอ้อแอแล้วนะ
จริงเหรอ
ดูจากซีรีส์แล้วแบบไม่น่าอ้อแอแล้ว
พี่เก่ง
สารวัตรลงแล้วคุณตำรวจลงแล้ว
ครับผม
ครับไปเราไปคำถามต่อไปกันดีกว่า
อ่ะก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวทีละคนสักหน่อย
โอเค
ได้เลยครับ
อยากเป็นทางการ
ลาเต้ไหม
สวัสดีครับ ผมลาเต้นะครับ
อุ้ย
สวัสดีครับผมเจมส์นะครับ
สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
สวัสดีครับก้องจีโร่ครับ
สวัสดีครับ ผมมัสทีทัศน์ครับ
มีเอฟเฟกต์
ได้เลย
สวัสดีครับต้นวานวรรณกรครับ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับ
สวัสดีครับตีตีวันชิตครับ
เมื่อกี้น้องก้องบอกว่า2 ปีที่ผ่านมาแต่ละคนโตขึ้นอ่ะ
โตขึ้นยังไงบ้าง
ตีรู้สึกว่าเราโตขึ้นยังไงบ้าง
ตีรู้สึกว่า
ดัง
อ๋อได้ครับตีรู้สึกว่าตัวเองพูดเก่งขึ้นนิดนึง
เมื่อก่อนพูดไม่เก่งเลย
เมื่อก่อนไม่กล้าพูด
โอเคพี่เชื่ออ่ะโอเคต่ออ่ะพูดเก่งขึ้น
แล้วก็ได้ skill อะไรเพิ่มอีก
อาจจะมั่นใจขึ้นแล้วก็อาจจะพัฒนาตัวเองขึ้นนิดนึง
เรื่องอะไรคะที่เรารู้สึกว่าแบบเราพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด
เห็นได้ชัดเลยล่ะน่าจะเรื่องอะไรดี
เต้นไหม
เต้นก็ได้
เก่ง
เขามีคนเต้นด้วย
ครับผม
เราเป็นมีเต้น
ครับผม
อ่ะพี่เต้น
โตขึ้นยังไงบ้างเหรอฮะก็น่าจะพูดรู้เรื่องขึ้น
เมื่อก่อนคือ
เมื่อก่อนก็คือพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ตอนนี้ก็อาจจะพูดเข้าเรื่องได้มากขึ้น
skill อื่นๆนะคะ
skill อื่นนะฮะ อย่างร้องก็ ดีขึ้นนิดนึงอ๋อแต่ที่พัฒนานี่เต้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวได้ดูโชว์แน่นอน
บอกเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวเข้างานก็ไม่มีเต้นเลยนะ
ไม่ใช่เพราะปกติอ่ะ
เดี๋ยวเข้างานแล้วไม่มีเต้น
ในฐานะของการร้องเพลง
ครับผม
นี่เดี๋ยวคือ step dance เลย
ไม่วันนี้เรามานั่งสมาธิกัน
ครับผม
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ เฟิร์สวันค่ะลูก
ครับ
เราพัฒนาอะไรบ้าง
เอาพูดเก่งขึ้นยัง
พูดเก่งขึ้นครับ ผมแบบพูดแบบว่ารู้เรื่องขึ้นนิดหน่อย เรื่อยๆ
เออ
แล้วก็ เฮ้ย
เรื่องร้องเพลงเนาะเราเก่ง
ร้องเพลงก็
ร้องเพลงเก่งอยู่แล้ว
ก็เก่งขึ้นนิดหน่อย แล้วก็เต้น เริ่มพอได้ครับ แล้วก็แสดงก็เริ่มพอได้
โอเค
ค่อยๆเริ่มก่อนเนาะ
ค่อย
พี่โทแล้วคะ
พี่โท
ครับสิ่งที่ผม ได้พัฒนามา เอาจริงๆแบบมี main หลักเลยก็คือเรื่อง inner ครับ เรื่องการแบบ ใช้อารมณ์ให้ได้ดีขึ้น แล้วก็การ จัดการอารมณ์ของตัวเองครับผมในแบบในเวลาการทำงานอะไรพวกนี้ครับ
ถามได้ไหมคะว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนขนาดไหนทำไมต้องใช้วิธีการจัดการอารมณ์
อ๋อ มันเป็น feel เหมือนกับว่าแบบ ก็คือต้องแยกอะครับแบบว่าอะไรเรื่องเครียดแล้วแบบอะไรจัดการได้อะไรจัดการไม่ได้ครับแบบตอนนั้นยังแบบเด็ก ๆ อยู่ไง ตอนนี้แบบเริ่มมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้วครับ
กล้องค่ะ
ครับผมก็กล้องเอาเป็นการพูดแล้วกันครับ ก็เมื่อก่อนเราอาจจะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไง
ทุกวัน
ตอนนี้คือ
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็แบบเข้าแบบพูดเข้าเรื่องได้เก่งขึ้นละกัน
คือเมื่อก่อนคือไม่สามารถ เริ่มต้นประโยคได้
เริ่มได้ครับแต่มันจะออกไปไกลหน่อย
เขาไปหาจุดจบไม่ได้ แล้วเรื่องร้องเรื่องเต้น
ก็รู้สึกว่าก็พัฒนาขึ้นทั้งหมดครับ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่
น้ำปิงค่ะลูก
ครับก็ตั้งแต่ Reality EP 1นะครับ ตอนนั้นยังรู้สึกไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าจนมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าเก่งน้ำปิงขึ้น แล้วก็ ค่อนข้างที่จะอ๋อ
ประโยคใหม่
อ๋อประโยคใหม่
เราต้องไปเรียนประโยคละ
ไม่ รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นในทุกวัน เพราะว่าแบบ เราก็ได้โอกาสไปทำหน้าที่ต่างๆ ในงานต่างๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นคนที่จากเป็นคนที่ขี้อาย ตอนนี้ก็ยังขี้อายอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นคนที่
ขี้อายขึ้นด้วย
ขี้อายขึ้นแล้วก็ แล้วก็ กล้าคุยกับพี่ๆนักข่าวกล้าคุยกับคนอื่นน้อยลง ค่อนข้างที่จะแบบ introvert เลยอะพักหลัง
นี่ introvert แล้วเหรอ
introvert ละแล้วก็ ไม่ค่อย
เพราะเราเก่งขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะเรามีเก่งของตัวเอง
เก่งน้ำปิงอะเก่งน้ำปิง
อ่ะหมดยัง น้ำปิงมีอะไร
ขอโทษแทนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าพวกเราโตขึ้นแล้วจริงๆครับ พี่เก่งต่อได้เลย
ครับ
พัฒนาตรงไหนบ้าง
พัฒนาเหรอฮะ น่าจะ เรื่องการพูดฮะเพราะจำได้ว่าเรียลลิตี้ครั้งแรกที่แบบเรามีพี่ๆนักข่าวมาสัมภาษณ์ทุกคนเกรงกันหมดเลยแล้วก็คือเรามีการวางสคริปต์ไว้ตอนนั้นแล้วเราก็พูดตามสคริปต์ตามสคริปต์จนจบเลยแต่พอทุกวันนี้ดูทุกคนแบบ เป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้น ก็ดีใจ
เยอะจนเกินไป
นะดีแล้วเป็นตัวของตัวเอง
บอกใครอ่ะ
กล้องจีโร่บอกเป็นเยอะเกินไปบางที
ครับ
ครับผมก็สิ่งที่พัฒนามากขึ้นก็คือแบบว่า ผมแบบว่าเป็นคนที่แบบเริ่มกล้ามากขึ้นฮะใช่
กล้าเรื่องอะไร
ก็แบบว่าเรื่องการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ใช่ฮะแบบว่า เคยพูดน้อยแล้วก็เป็นแบบกล้าพูดน้อยไปอีก
กล้าพูดน้อย
ไม่ใช่
กล้าพูดเยอะขึ้น
พูดเยอะขึ้น
พูดเยอะขึ้น
ใช่ฮะ ครับผมแล้วก็ ทักษะต่างๆหลายด้านเหมือนกันฮะใช่ฮะ
ครับผมก็ น่าจะเป็นการพูดครับเพราะว่าอยู่กับทุกคนมานานก็พูดเยอะกันผมว่าต้องเริ่มพูดเยอะบ้างครับ
เวลาอยู่รวมกันใครพูดเยอะสุด
พูดเยอะสุดแล้ว
ใครพูดรู้เรื่องสุด
ผม พูดรู้เรื่องสุด
เนี่ย
พูดเยอะสุดเลย
ความมั่นใจสุดเลยอ่ะ ทำไมก็รู้สึกว่าเราพูดรู้เรื่องสุด
ไม่ครับผมไม่มั่นใจหรอก ผมยกไปก่อน
ใครจะเป็นตัวแปร
จะมา
ต้องเป็น
อยู่รวมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็นพี่น้ำปิงแล้วกัน
ฮะหมายถึงว่า
พูดรู้เรื่องสุด
ก็ค่อนข้างชัดเจนนะหลักฐานเราพูดได้อะไรที่ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นเนื้อความสำคัญอยู่แล้วเวลาที่เราพูดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เก่งขึ้นเรื่อยๆน่าจะเป็นทางฝั่งของคุณ First One นะเพราะว่า คือไม่ใช่แค่พูดธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้เขาพูดแบบมีจริต ที่เขา ขายบัตรขายอะไร คือเขาอยากดูแบบสดๆแบบว่าเฮ้ยตาเนื้อ
ถ้าสมมติยังไงลูก
สตรีมมิ่งยังซื้อได้อยู่ไหม
สตรีมมิ่งได้อยู่เดี๋ยว
ก็ ซื้อสตรีมมิ่งกันได้นะครับ ใน chickenmelon.com ยังสามารถกดกันได้
ถูก
ไม่กดได้อยู่ใช่ไหม
นั่นน่ะสิครับ ผมก็น่าจะติดมาจากพี่นัทหน่อยนะ
คือเมื่อกี้ที่บอกไปว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนรู้กันมากขึ้นเนาะหมายถึงว่าเรียนรู้และเติบโตกันมากขึ้น
ครับ
มองเป้าหมายไว้ยังไงอ่ะเพราะอันนี้คือถ้าเทียบแล้วมันแค่2 ปีเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเอง แล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อ
มีใครมองเป้าหมายของตัวเองไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายของตัวเองหรือว่าทั้งหมดเลย
ทั้งได้หมดทั้งตัวเอง
จริงๆอ่ะ ผมดีใจนะที่ได้เห็นภาพแบบนี้อีกครั้งเพราะว่าผมรู้สึกว่าการได้ใช้เวลากับเพื่อนๆน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคน มันหายากมากๆปีหนึ่งหรือว่า2 ปีเราจะได้ใช้เวลาแบบนี้ร่วมกันรวมถึงพี่ๆแฟนคลับด้วยฮะก็ อยากให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผมมี DMD Land ต่อไปมีแฟนมีตของ Gen 3 ต่อไปเรื่อยๆฮะก็หวังว่าจะได้ มีอะไรดีๆแบบนี้ครับผม
แต่นี่คือจริงๆแล้วคือเราเคยไปจัด รวมกันมาแล้ว
ที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างตอนนั้น เพราะอันนั้นถือว่าครั้งแรกปะ
อันนั้นครั้งแรก
ครับ
ใช่ครับครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเลยครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็รู้สึกว่า พี่แฟนๆญี่ปุ่นน่ารักมากๆเลยครับ เรารู้สึกว่าพวกเรา enjoy กับการทำโชว์มากๆแล้วก็แบบดีใจมากๆเลยครับที่ได้ไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นครับผม
แต่แบบมันก็คือแบบแฟนมีครั้งแรกแบบพวกเราก็แบบมีตื่นเต้นแล้วแบบมีหลุดบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ครั้งที่วันนี้ครั้งที่สองไม่ตื่นเต้นแล้ว
ก็อยากตื่นเต้น
แต่ตื่นเต้นน้อยลง
ใช่
ก็ลงเยอะเลย
เยอะเยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลยเหรอ
อ่ะแล้วจะโชว์อะไร
แต่ละคนจะมีอะไรมาโชว์บ้าง spoil ได้ไหม
spoil เหรอ
จริงๆ วันนี้เรามาในธีม high school ครับ เป็น feel แบบว่าย้อนวัยย้อนวัยครับ
อันนี้บอกได้เหรอ
ฮะ
ได้
บอกได้สิบอกได้
ย้อนวัยโอ้โห ดูไม่ออกเลยน้อง
ไม่ แค่ recheck เฉย
ใช่ครับ ก็มาในธีม high school แล้วก็จริง ๆ วันนี้เรามีเกมมาเล่นกับแฟนๆ ทุกคนด้วย
เฮ้ย
อันนี้บอกได้เหรอ
ได้
ได้ได้ครับ
ก็คือทุกคนต้องตื่นตัวตลอดเวลานะเพราะเกมจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้เงี้ย
โอ้
ใช่
อาจจะแบบคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้
ใช่
อาจจะเชิญขึ้น stage แล้วมาเต้นด้วยกัน
หรือเปล่า
คือเราอาจจะลากขึ้นมาเต้นด้วยกัน
สายโหดเหรอ สายโหด จะได้เห็นอะไรบ้างจะได้เห็นอะไรบ้าง
เห็นอะไรบ้าง
เอางี้ให้พูดถึงโชว์ของแต่ละคนเอาแบบแค่ spoil ว่าโชว์ของตัวเองมันเป็นยังไง แฟน
โอ้
แฟนจะต้องจับตามองขนาดไหน ฝั่งไหนก่อน
อ่ะเริ่มที่ลาเต้
ลาเต้ลาเต้
โชว์ผม
spoil
ลูกลูก
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะ
ว้าวไหมว้าวไหม
ว้าวยังไง
ว้าวยังไงว้าวยังไง
มันว้าวยังไงมันว้าวยังไง
ชอบอะไรชอบอะไร เออ
คิดว่า น่าจะชอบครับเพราะว่ามีแขก
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้
พูดได้เหรอ
ไม่น่าใช่
พูดได้เหรอ
ไม่ทัน
<laughs>
จบละ
มีพี่ออฟครับผม
ใช่ใช่ใช่
ถูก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 
เก่งมากอ่ะเจมส์ครับ
ครับ
ใครมาเจมส์ใครมา
ครับใครมาล่ะครับ
อ่ะเจมส์ของเจมส์ได้เห็นอะไรคะ
โชว์ของผมใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็อาจจะได้เห็นความน่ารักครับผมใช่ฮะ
น่ารักมากกว่าตอนนี้ไหม
นี่
น่าถ้าอยู่บนเวทีน่าจะเยอะกว่าตอนนี้ครับ แล้วก็เฮ้ยไม่พูดถึงทุกคนดีกว่า ครับ
อ่ะพี่เก่งค่ะ
ครับผม
จะได้เห็นอะไรครับวันนี้
เราจะได้เห็น
พี่เก่งเต้น
step การเต้นแน่นอน เพราะว่าผมคือ main dance ไงนี่
เออมันได้มันได้อ่ะ
แน่นอนฮะน้ำปิงน้ำปิงน้ำปิง
อ๋อ ของน้ำปิงนะครับก็จะได้เห็นการโชว์อะไรที่แปลกใหม่ แต่ว่ามีความเรียบง่าย แล้วก็มีความค่อนข้างที่จะแปลกตา แต่ว่าก็จะถูกใจ แต่บอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นละกัน
ว้าว
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ DMD Friendship นะครับ ก็เราได้โชว์หลาย ๆ ด้านเนาะก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจที่แบบหยิบมาให้พี่ ๆ เห็นว่าเอ้ยเราแบบมีพัฒนาการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าคนดูได้ดูแล้วอาการเขาจะเป็นยังไง
อาการเหรอครับ
เอออาการเขาจะออกอาการยังไงไม่ได้ดูโชว์ของปิง
คือน้ำปิงว่าทั้งหอน่าจะเงียบครับ
ทำไมอ่ะ
กำลังตกตะลึง
เพราะฮอปอยู่ไง
ฮอปอยู่ ไม่โชว์เดี่ยวผมก็มีแขกพิเศษเหมือนกันนะครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่ได้โชว์คนเดียวนะครับ โชว์เดี่ยวผมอะ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
ไม่แขกพิเศษมันก็มีได้หลายอย่างหรือเปล่าเราอาจจะเรามีหลาย alter ego อะไรมากมายเราอะไรมากมายเรามี personality ตั้งมากมายใช่ไหมครับ ก็ไปรอดูดีกว่า คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกสนาน ว้าวซ่าว้าวไฮ
ว่าให้แปลว่าอะไร
ใช้ศัพท์ไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย
ตอบตอบตอบ
มากล้อง
ตอบให้เหมือนเขา
ฮะ
อ่ะสู้เขา
สู้เขาลูกสู้เขาเรามีอะไร
ตายละ
ตายเลย
ครับก็ของกล้องนะครับก็จะเป็น ทุกคนน่าจะชอบแล้วกันแบบ spoil ว่า ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นกล้องทำอะไรแบบนี้
เฮ้ย
วันนี้กล้องจะหอมหัวพี่โทมัส
ว้าว
ไม่
ก็เคยแล้วนะ
เฮ้ย
อย่านะ
รอเล่น
ครับก็อยากให้ทุกคนรอดูแล้วกันนะครับว่าของกล้องจะเป็นอะไรแต่ว่า ทุกคนน่าจะชอบแน่นอน
ก็คือเป็นโชว์ลิลลี่อยู่จะบังพี่ทำไม เราจะได้เห็นบนเวทีไหมฮะ
เฮ้ย
We never know
มาไว้ตรง
ตอนนั้นหน้าน้ำปิงเป็นยังไงไม่มีใครทราบ เพราะกล้องรีบบังพี่
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์
เอาอันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้คือโชว์จริงกันเนี่ยบนเวที
อย่าไปบอกเขา
อ่ะพี่โทมัสครับ
ครับก็รู้สึกว่า เอาจริงผมไม่เคย อาจจะไม่เคยโชว์ด้านนี้ให้พี่ๆแฟนๆดูเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ด้านซ้ายเหรอ
ด้านหลัง ด้านหลัง เวลาโชว์อาจจะสั้น แต่ความรักที่ผม
ว่าและเล่นมุก
เขาเล่นก่อน เขาเตรียมมา
เอาไปเอาไป
ไม่เล่นละ
เอาไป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  เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินใช่ไหมครับ
พี่หมื่นฟ้าเอาใหม่ลูก
มา
ใหม่นะ
หนึ่งสามสองหนึ่ง กล้อง record อยู่นะ action
ครับ ถึงความรักผมนั้นสั้น แต่ความรักที่ผมให้พี่นั้นยาว
ฮะ
ไม่ใช่นะ
เวลาโชว์ด้วย เวลาโชว์
โอเคเอาไป
โชว์ผมจะสั้นหนึ่งคนเอาใหม่ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเริ่ม
scene หนึ่ง cut สาม action
ถึงโชว์ผมจะสั้น แต่ความรักผมให้กับพี่ๆนั้นยาวมากเลย
โอ้โห
กว่าจะคม
โคตรคมอ่ะ
กว่าจะคม
กว่าจะคมงงตั้งนาน
เก่งมากลูก
เปิดบ้านละครับ
เอาละ
เอาละ
แย่ๆแล้ว
คิดอยู่
เอาไหมเอาสักคำ
ผมบอกเลยว่าโชว์ผมเนี่ย
หุย
ทุกคน เอาขอ ผมบอกเลยว่าผมจะโชว์เต้น B-boy นะ
บอกเลยเหรอ
ให้มันรู้ไปเลย
เฮ้ยอย่าไป spoil
จริงๆผมสามารถโชว์นี้ได้เลย
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยเมื่อกี้แบบหยอกเล่นเฉยโชว์ผมเนี่ยคือ เป็นสิ่งที่ผมแบบว่าไม่ค่อยถนัด ว้าว ครับ
มีอะไร
คืออยาก
อยากแค่แบบอยากทำไปเฉยแต่ก็ จะพยายามทำให้เต็มที่
พี่เติ้ลค่ะ
ครับผมก็โชว์เติ้ลนะครับก็เป็นแบบว่าชาวร็อกชาวร็อก
อุ้ย
แล้วออกมาเต้นเลยนะ
มาเป็นร็อกเลยวันนี้
เอาแล้วมีกุญแจไหม
ฮะ
กุญแจ
เอากุญแจมาทำไมอ่ะ
เอาล็อกอ่ะ
ครับผม
อุ้ย
ครับแต่ว่าโชว์ของพวกเราเนี่ย ไม่ได้เหมือนที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเราตั้งใจแบบออกแบบโชว์มาใหม่เพื่อที่
ใช่
ด้วยใช่ใช่ครับ
เพราะว่า fan meet เนี่ยเป็น first fan meet ของพวกเราที่เป็น full fan meet จริงๆ ก็เลย รู้สึกว่า อยากเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็มีดีไซน์มีโชว์อะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูแน่นอน
แล้วถ้าย้ายประเทศคือจะมีเวอร์ชั่นใหม่ไหมครับ
มีแน่นอน
ประเทศไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับ Gen 3ยังว่างอยู่เลย
เราสามารถร้องเพลงได้ทุกภาษา
ได้
อ่ะพี่ตีนะคะโชว์
ครับคือ
เป็นไง
ของโชว์ของตีเนี่ยอาจจะมีความท้าทายเพิ่มเข้ามานิดนึง
นั่นก็คือ
โหนสลิง
คือปกติเนี่ย จะมีคนอยู่บนเวทีด้วย
ไม่มีแล้วอันนี้ไม่มี
แต่ว่าคราวนี้ต้องรอดูเอง
แป๊บนึงนะแล้วหนูอยู่บนเวทีไหม
ไม่ตี
ไม่อยู่
อยู่ครับอยู่อยู่
ปกติมีคนอยู่บนเวที
อยู่แต่ว่า
ตีเต้นข้างล่างเวทีหรือเปล่า
อาจจะเป็นแบบการท้าทายแบบใหม่แบบโชว์คนเดียวอะไรแบบนี้
อ๋อ
เล็ก
คนเดียวจริงเหรอ
คนเดียวเลยเหรอ เหงาไหมอ่ะ
เหงาไหม
เหงา
เออเราจะหาคนไปโชว์เป็นเพื่อนเขาเหรอก็
ฮะอะไรเหรอ
อ่ะมีคนถามอ่ะมีคนถามว่าต้องทำยังไงตี
อะไรนะฮะ
เหงาต้องทำยังไง
อ๋อเหงาแล้วต้องทำไงก็
นี่ไงที่บอกแล้วว่า
นี่มีพี่ๆทุกคน
ไม่ใช่เราจะไปสุ่มแฟนคลับขึ้นมาเต้นกับพวกเรา
ไปเต้นด้วย จริง
เกือบละ
เมื่อกี้บอกว่าแบบถ้าแฟนๆประเทศอื่นแบบเขาอยากดูก็มีโอกาสเห็น
อ่า
ติโกยมา
ใช่ครับ ใช่ไหมครับโทมัส
อ๋อใช่แล้วครับผมถ้าเกิดว่าแบบพี่ๆแฟน
ภาษาอังกฤษสิครับเพื่อน
อ๋อโอเคครับ
โชว์หน่อย
If you guys want to watch our fan meet, you guys can buy <laughs> our live stream ticket at ticketmelon.com.
Yes. Yeah, we can go around the world if you want me and Gen 3 and everyone to go your country.
Yes.
Just call ดูมันดี
ดูมันดี
company.
Option option
We ready to go.
Yeah.
คราวหน้าขอสลับที่ได้ป่ะเอาไปส่งคนกลางห่างกันหน่อย
เอา
ห่างกันหน่อยลูกคู่เหลือเกินก็คือถ้าใครประเทศอื่นๆอยากเจอกับพวกเราก็ได้
เพียงแค่
มีเวลา
แค่อะไร
กริ๊งกริ๊ง Hello option
ไม่แต่ว่าภาพรวมคือทั้งแฟนมีตที่ญี่ปุ่น แล้วก็แฟนมีตที่ไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดการสนับสนุนของแฟนคลับที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่
จริง
DMD Friendship Reality นะครับ จนถึงตอนนี้หรือใครที่เพิ่งมาค้นพบกันหรือว่าอะไรก็ตามรู้สึกว่าทุกการ support ของทุกคนเนาะแบบมีความหมายมาก ๆ ทุกครั้งที่เราไปซ้อม meet กัน ซ้อมโชว์ ซ้อมอะไรก็ตามคือ เรียกว่าเราเต็มที่มาก ๆ แล้วก็แต่ละคนก็พยายามงัดเสน่ห์ของตัวเองออกมาโชว์ให้ได้มากที่สุดก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ยังรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราทุกคนจนถึงตอนนี้นะครับที่ก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนยังอยู่เติบโตกับพวกเรา Gen 3แบบนี้ไปเรื่อย ๆ ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ